สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตัว Arduino นะ เป็นการวัดค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ อันนี้ก็จะใช้บอร์ดเป็น ESP 8266 นะครับ นี่ Node MCU นะครับ 1.0 อันนี้ก็ต่อนะครับ บัตรกีให้เรียบร้อยนะครับ จะใช้แบบนี้เลยก็ได้ หรือจะไปใส่กล่องโมเดลก็ได้นะ ก็แล้วแต่ อันนี้เป็นจอ LCD 2 แถวนะ แสดงผล 2 แถว ก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ฝุ่น PM 1.0 PM 2.5 นะครับ อันนี้ วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็มีโค้ดนะ โค้ดอยู่ตรงนี้นะชุดโค้ดนี่โค้ดอยู่ตรงนี้ โค้ดเนี่ยเราเขียนให้เสร็จหมดแล้วนะ แค่เราไปเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi กับรหัส Wi-Fi แล้วก็โทเค็นไลน์นะ เพราะว่าอันนี้ก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์นะ ก็เราจะแจ้งเตือนผ่านไลน์ตอน8โมงเช้ากับบ่ายโมงนะ8โมงเช้ากับบ่ายโมง เพราะว่าเราอ่านค่าฝุ่นแค่ตอนเช้ากับตอนบ่าย ว่าเฮ้ยเช้าฝุ่นเยอะไหมบ่ายเยอะไหมเพราะตอนเย็นเราไม่วัดแล้ว เพราะว่าตอนเย็นฝุ่นมันน้อยนะครับ ค่าฝุ่นมันน้อย ค่าฝุ่นเนี่ยมันจะเยอะแค่ตอนเช้ากับตอนเย็น ต่อมาเราก็เอาสายเนี่ยครับเป็นสายต่อกับค่าวัดฝุ่นตรงนี้ครับ ต่อตรงนี้ปุ๊บ พอต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็เอา USB ครับ สาย USB เนี่ยจะเป็นสาย USB ที่มีมาตรฐานพอสมควรนะครับ ถ้าสายไฟไม่มีมาตรฐานเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต่อกับตัว Node MCU นะครับ ตัวบอร์ด พอเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็เอาสาย USB เนี่ยต่อคอมเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมครับเนี่ยขึ้น เห็นไหมครับขึ้นเนี่ยอ่านค่าแล้ว ถ้าเราต่อกับ Wi-Fi นะครับ ต่อกับ Wi-Fi ต้องต่อกับ Wi-Fi เครื่องก่อนนะครับ ถ้าต่อกับ Wi-Fi เครื่องแล้วมันเจอ Wi-Fi ในเครื่องของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นค่าแบบนี้ขึ้นมาครับ ค่าฝุ่น PM ขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าเราไม่ยอมต่อ Wi-Fi เนี่ย มันจะขึ้นบอกว่าคุณต้องเป็น Connect Wi-Fi ก่อนนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้ยากนะครับ ถ้าใครซื้อระบบกับผมเนี่ย ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ กับการอ่านโค้ดให้นะครับ โอเคนะครับ มีการอ่านโค้ดเป็นภาษาไทยให้ ถ้าใครซื้อ Arduino กับผมนะ เราก็เปิดเครื่องนี้ไปเรื่อยๆนะ วัดค่าฝุ่นไปเรื่อย พอถึงเวลาที่เรากำหนดก็คือบ่าย บ่ายโมงกับ8โมงเช้าเนี่ย มันจะเด้งเข้าไลน์นะครับ เด้งเข้าไลน์ว่า ตอนนี้ค่าฝุ่นเท่าไหร่แล้วนะ เราก็เอาเครื่องนี้ ไปวางไว้นอกบ้าน ได้เลยนะครับ แต่ต้องอยู่ในรัศมีของ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ตัว วัดค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ ที่แสดงบนจอ LCD 2 แถวนะครับ เราก็สามารถแจ้งเตือนผ่านเข้าไลน์ได้ นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าถ้าอยากจะจ้าง ทำ Arduino นะครับ เครื่องมือแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ